สวัสดีครับพวกคุณเพื่อนนะครับ วันนี้มานะจัง จากเชียงรายจะพาไปเที่ยวนะครับ ที่วัดห้วยปลากั้งนะฮะ ด้วยมอไซค์เวสป้าคลาสสิกนะครับ จะมีที่เที่ยวเยอะนะฮะจังหวัดเชียงรายช่วงนี้หน้าหนาว นะฮะ เดี๋ยวคอยดูกัน นะฮะเดี๋ยวไปเตรียมตัวสักนิดหนึ่งนะครับผม เดี๋ยวไปลองดูกันนะครับ ว่าเวสป้าของผม มันจะติดหรือเปล่านะฮะ ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวอุ่นเครื่องสักนิดหนึ่งนะฮะ น้ำมันก็พอ มีอยู่นะฮะ ติดแล้วนะครับ ใช้เวลาประมาณสักครึ่งชั่วโมงนะฮะ ไปถึงวัดห้วยปลากั้งต้องแวะกินก๋วยเตี๋ยว นะฮะคอยเดินทาง ครับ ตอนนี้เราตั้งหลักอยู่ที่ ทางจะไป ไร่บุญรอดนะฮะไร่สิงห์นะครับจากเชียงรายไปนะฮะ ต้อง save ตัวเองก่อนใส่หมวกกันน็อกให้ ครบนะครับ เดี๋ยวไปเจอกันที่สี่แยกว่าจะเลี้ยวไปทางไหนนะครับ ตอนนี้เรามุ่งหน้าไปที่วัดห้วยปลากั้งนะครับ ด้วยรถเวสป้าคลาสสิกนะฮะ เรามาถึงสะพานข้ามแม่น้ำกกนะครับดูบรรยากาศนะครับ นี่ก็คือแม่น้ำกกนะครับ ก่อนจะถึงวัดห้วยปลากั้งนะครับ สวยงามครับผม เรียบร้อย เครื่องน่าจะพัง อาจจะเป็นที่หัวเทียนนะครับ น่าจะเป็นที่หัวเทียนนะครับ ดีที่มีหัวเทียนสำรอง เลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้ายไปห้วยปากกั้งนะครับตรงไปก็จะเป็นแม่สายนะครับ เกือบตาย ทางเข้าวัดห้วยปากกั้งนะฮะดูว่า เวสป้าคลาสสิกจะขึ้นได้หรือเปล่านะฮะบนดอยนะครับ อันนี้ถึงแล้วนะครับอันนี้คือ เจ้าแม่กวนอิมนะฮะที่สวยงามมากนะครับ เดี๋ยวผมจะพาขึ้นไปนะฮะไม่รู้ว่าเจ้าหน้าที่เขาให้ขึ้นไปหรือเปล่าไม่รู้นะ น่าจะขึ้นไปได้นะครับ สวยงามครับ ก็มีมังกรเยอะมาก นะฮะ เดี๋ยวพาเดินขึ้นไปนะครับ อันนี้คือโบสถ์อีกหลังหนึ่งนะครับเดี๋ยวผมจะพาขึ้นไป เดี๋ยวเดินขึ้นไปนะครับเจ้าแม่กวนอิมนะฮะ ท่าทางจะเหนื่อยน่าดูนะครับผม พาขึ้นไปนะครับ อากาศ ก็ ค่อนข้างจะร้อนสักนิดหนึ่งนะครับ เมื่อสักครู่นี้ ขับรถมา รู้สึกว่าจะคาร์ดมีปัญหา หัวเทียนก็มีปัญหา ตอนนี้เราจะเดินขึ้นไปนะครับ สวยงามนะครับแล้วก็มี มังกรเยอะแยะนะครับผม นี่นะฮะ อันนี้คือลานนะครับ หน้า เจ้าแม่กวนอิม นะ นี่ครับอันนี้คือมังกรนะครับ มังกรสวยงามมากนะเจ้าแม่กวนอิมนะครับ พาขึ้นไปนะครับ อยู่ในกรงเล็บ มังกรที่ใหญ่นะฮะ นี่ก็เป็น กระถางน่าจะเป็นกระถางธูปนะครับ กระถางธูป อันนี้ก็ยัง สร้างไม่เสร็จนะครับ น่าจะสร้างไม่เสร็จนะครับ นี่สวยงามมากเลยครับผม นี่มังกรนะฮะ ไปเราจะเดินขึ้นไปนะครับ นี่มังกรตัวเบ้อเริ่มนะฮะ เลยนะครับ นี่ สวยงามนะครับ วัดห้วยปากกั้งนะครับ แล้วก็มีกำแพงเหมือนกำแพงเมืองจีนเลยนะครับ เป็นกำแพงเมืองไทยนะฮะที่เขาเขียนบอก กำแพงเมืองไทยนะครับ อันนี้รู้สึกว่าจะสร้างนานแล้วนะฮะตั้งแต่ ผมมาอยู่เชียงรายนะครับ น่าจะ เจ็ด ปี จะถึงแปดปีแล้วนะครับ <coughs> ถ้าดูไกลๆก็จะเป็นจุดเด่นเลยนะครับสำหรับ เจ้าแม่กวนอิมนะฮะ อันนี้คือมังกรนะครับ มังกรตัวใหญ่สองตัวนะครับ รู้สึกว่าจะหอบนะครับผม เดี๋ยวนั่งพักก่อน เหนื่อย ครึ่งทางแล้วนะครับ อันนี้เราอยู่ใต้ เล็บมังกรนะครับ สวยงามเลยครับผม นี่ แล้วก็สูง มากนะครับ ไปต่อครับ เล่นเอาหอบเลย ถึงแล้ว นะ นี่เลยนะครับ อันนี้ก็ เป็น พระโพธิสัตว์กวนอิม นะครับ ปางพบโชค นี่ก็เสียงสัมสี นะฮะ อันนี้น่าจะเป็นเซียนนะครับ เซียน นะฮะ น่าจะเป็นหินที่สวย <coughs> นี่ อันนี้คือ อาคารต้นน้ำ ครับ เดี๋ยวพาไป กำแพงเมืองจีนเอ้ยเมืองไทย อันนี้เป็น กำแพงเมืองไทยนะครับแต่น่าจะยังไม่เสร็จยังไม่สร้างสร้างยังไม่เสร็จนะครับ นี่ก็ทางลง ทางลงก็ ตรงข้างล่างนะครับที่เราขึ้นมานะครับ ขึ้นมาผมยังไม่เคยขึ้นมาเลยนะครับ มีครั้งมีครั้งแรกนะฮะ สวยงามครับสวยงาม นะครับ สวยงามเลยครับผม ตอนนี้เราพักกันที่กาแฟสดนะครับ กาแฟสด วัดห้วยปลากั้งนะ จะได้ยินเสียงสวดนะครับเป็นภาษาจีนนะฮะ น่าจะเป็น สวดของ พระโพธิสัตว์กวนอิมนะครับ วันนี้ผม ซื้อกาแฟ เป็นกาแฟพบโชคนะครับของอาจารย์พบโชคนะฮะ เดี๋ยวสักครู่เดี๋ยวผมจะพาเดินเที่ยวนะ ไปอีกนะครับ อันนี้ตรงนี้ผมยังไม่เคยขึ้นมานะวันนี้ก็เลย
อ่ารองเท้าใส่ไว้ข้างนอกก่อนนะครับ
พาเพื่อนๆ
อ่าท่านที่จะขึ้นไปกราบสักการะขอพรองค์เจ้าแม่กวนอิมชั้นที่
ขึ้นมา ชม นะครับ
ยี่สิบห้า และ ยี่สิบหก นะครับ ติดต่อซื้อถั่วดินที่ตู้เจ้าแม่หยัวด้านข้างนะครับ
จะมีช่างนะครับช่างอยู่ข้างบนกำลัง
ชั้นละยี่สิบบาทนะครับ
ช่วงนี้กำลังก่อสร้างนะฮะ ช่างเห็นหรือเปล่าครับ นะ เป็นช่างนะครับ ถ้าทางจะสูงน่าดูนะครับ โอเคครับเดี๋ยวพาเดินชมอีกนะ อันนี้จะไปอีกมุมหนึ่งนะครับ ค่อนข้างจะสูงนะครับ นะครับ อันนี้มุมหนึ่งโบสถ์อยู่ข้างล่างนะฮะสองหลัง นะครับ นะฮะค่อนข้างจะสูงนะฮะ นี่ โบสถ์หลังแรกนะครับเป็นพื้นที่ที่กว้างนะฮะ อยู่ฝั่งโน้นก็น่าจะก่อสร้างอาคารอะไรสักอย่างโอ้เป็นโรงพยาบาลนะครับ โรงพยาบาลนะครับ ของห้วยปลากั้งนะครับ แล้วก็มี โรงทานนะฮะกินฟรีด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะพาเดินลงไปฝั่งนู้น นะครับ ตามมาเลยครับ ตอนนี้ผมจะพาพวกเพื่อนๆนะครับ เดินลงนะฮะ เดินลงอีกฝั่งหนึ่งนะครับอันนี้เป็นทาง เขาจะมีรถ รถของทางวัดนะฮะบริการให้บริการฟรีนะฮะขึ้นมานะครับมีสองสามคันนะฮะอันนี้ก็อีกบรรยากาศนะครับ อีกบรรยากาศ ฝั่งหนึ่ง ของอ วัดห้วยปลากั้งนะครับ อันนั้นน่าจะเป็นกุฏินะฮะใหญ่มากนะกว้างกว้างนะครับเป็นของพระอาจารย์หมดเลยนะครับ นะกว้างนะครับ นี่บรรยากาศนะครับ เดี๋ยวผมจะ พาเดินลงนะครับอีกฝั่ง นะอันนี้คือ ข้างหลังนะครับข้างหลังของ อ พระแม่กวนอิมนะครับมีหน้าต่างด้วยนะครับ นะ รู้สึกว่าอยู่ข้างในมันจะมีลิฟต์นะมีลิฟต์ขึ้นไปด้วยนะสองฝั่ง มีลิฟต์ ตอนนี้ผม ไม่เข้าไปนะครับ เพราะจะพาไป เดินลงมาอีกฝั่งหนึ่ง ของทางวัดนะครับ มุ่งหน้าก็จะเป็น โรงทานนะ ทานฟรีนะครับ นี่ร่มมากนะฮะอันนี้ก็อีกฝั่งหนึ่ง นะครับ นี่ร่ม ถ้าตอน ตอนประมาณหกโมงน่าจะสวยนะครับพระอาทิตย์ ตกแล้วก็จะเป็นเงา นะอันนี้ก็อีกอาคารหลังเก่าน่าจะเป็น โรงเรียนนี่คือรถบริการนะครับ สำหรับ อ่าสำหรับคนที่มีอายุนะไว้บริการ ในการขึ้นมาดูมาชม พระโพธิสัตว์เจ้าแม่กวนอิมนะครับ อันนี้จะเป็นโรงทานนะครับทานฟรี นะ นี่ทานฟรีนะครับ ปีสะอาดนะฮะดูท่าทางจะ สะอาดนะฮะ โต๊ะ แล้วจะมีเสียงเพลง มีทุกที่นะฮะเสียงเพลง เป็นเสียงสวดน่าจะเป็นเสียงสวดของ เป็นภาษาจีนนะฮะ ภาษาจีน อันนี้คือหลังโบสถ์หลังครับ <coughs> อันนี้คือ เจดีย์ แรกๆที่ผมเคยขึ้นไป นะ เจดีย์แรกนะครับ จะมี ชาวเขานะฮะเป็นกลุ่มชาวดอย ที่ระฆัง เพื่อโชคลาภนะครับ อันนี้อีกความเชื่อหนึ่งนะครับ เป็นความเชื่ออันนี้ก็จะมีมังกรด้วยนะครับแต่มังกร สีทองนะฮะ สีทอง นี่ผมก็ เคยขึ้นไปแล้วนะฮะ แต่ก็ วันนี้ น่าจะไม่ได้ขึ้นไป เพราะเหนื่อย นะครับ จะมีเสียงสวด มาเป็นระยะระยะนะฮะที่ตั้งไว้นะครับตามแต่ละจุด ของวัดห้วยปลากั้งนะครับ สำหรับคลิปนี้ ไว้แค่นี้ก่อนนะครับ ต้องไปดูรถก่อนนะฮะว่าจะรอดหรือเปล่าไปถึงกลับบ้านหรือเปล่านะฮะ เดี๋ยวไปดูท้ายคลิปว่า จะถึงบ้านหรือเปล่านะครับ ตอนนี้ถึงบ้านเรียบร้อยนะครับเกือบไม่รอดนะฮะ เดี๋ยวโปรดติดตามคลิปต่อไปนะฮะว่าจะ พาไปเที่ยวที่ไหนต่อนะฮะสวัสดีครับบ๊ายบาย